สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับรายการ Scan Franchise กันอีกแล้วนะครับ รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับไอเดียธุรกิจใหม่ๆจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับท่าน สร้างธุรกิจเจ๋งๆ ปังๆ กันเลยครับ และวันนี้นะครับจะพาท่านมาดูของเล็กๆ จิ๋วๆ แต่ว่ามีความพิเศษอย่างมาก และความใส่ใจนั้นเองไม่จิ๋วเลยล่ะครับ ขอเชิญพบกับ minimelts ไอศกรีมเม็ดจิ๋วจากเกาหลี ไอเดียในการสร้างธุรกิจนี้นะครับ ก็เกิดจากการที่อยากจะสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับผู้บริโภคในการทานไอศครีม ให้ได้รสสัมผัสและเนื้อสัมผัสใหม่ๆ ที่ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนผ่านไอศครีมเม็ดจิ๋วนี่นะครับ โดยทางเจ้าของแบรนด์นะครับ ขายไอศครีมโฮมเมดมาก่อน และได้ผลตอบรับที่ดีมาก เลยมองโอกาสในการขยายธุรกิจ และได้มาเจอกับแบรนด์มินิเมลซึ่งเป็นไอศครีมจากเกาหลี แล้วก็ได้ลองขายดู ปรากฏว่าผลตอบรับดีมาก แล้วก็ได้ทำสัญญากัน และก็ขอสิทธิในการพัฒนาสูตรอีกด้วยนะครับ ซึ่งสินค้าของมินิเมลนะครับมีความพิเศษที่สามารถนำมาผสมผสาน mix กับวัตถุดิบต่างๆ นานาได้ทำให้เกิดเป็นเมนูที่หลากหลาย โดยที่ทางร้านนะครับจะขายในรูปแบบทั้งไอศครีมเม็ดๆและเป็นเครื่องดื่มที่สามารถโรยไอศครีมเม็ดจิ๋วนี้ได้ และรสชาติเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าแตกต่างและอร่อย สามารถทานกันได้แบบฟินๆกันไปเลยละครับ มาถึงเมนู signature ของทางร้านนะครับ ก็ขอแนะนำเมนูนี้เลย Rainbow Signature เป็นการผสมผสานของรสชาติที่ลงตัวของผลไม้ทั้ง สี่ ชนิดนะครับ สีสันสดใส ชิมเข้าไปแล้วต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์ทุกคำเลยครับ นอกจาก signature ที่เป็นไอศกรีมแล้ว ทางร้านนะครับยังมีเครื่องดื่มที่เป็น signature อีกด้วยนะครับ เป็นเมนูที่ให้ความสดชื่นสะใจ และยังถ่ายรูปสวยกันด้วยนะครับ แนะนำเมนูนี้เลย Unicorn Milk เป็นเมนูนมยูนิคอร์นนะครับ ที่ผสมเป็นน้ำ two-tone นะครับ สีสันสดใส แถมเพิ่มความสนุกและความอร่อย ด้วยการโรยไอศกรีมเม็ดจิ๋ว cotton candy ทานผสมกันแล้ว บอกได้เลยว่าอร่อยแบบห้ามพลาด และมาถึงอีกหนึ่งเมนู signature นะครับ ที่บอกได้เลยว่าถูกใจเด็กๆ และสายช็อกโกแลตแน่นอน กับเมนู Volcano Ovaltine เป็นเมนูสไตล์มินิพาเฟ่นะครับ ที่เน้นไอศกรีมเม็ดจิ๋วรส double ช็อกโกแลตนะครับ top ด้วยวิปครีม และโรยด้านบนสุดด้วยผงโอวัลตินสุดคลาสสิกครับ และแอบกระซิบว่านะครับ ไอศครีมเม็ดจิ๋วเนี่ยนะครับ นอกจากความอร่อยแล้วเนี่ย ยังเหมาะกับผู้ที่รักษาสุขภาพด้วยนะครับ เพราะว่าไขมันต่ำน้ำตาลน้อย พร้อมเสิร์ฟให้กับทุกเพศทุกวัยและผู้ใส่ใจในสุขภาพครับผม สำหรับผู้ที่สนใจที่จะซื้อแฟรนไชส์ของ Minimelts นะครับ ตอนนี้ทางแบรนด์นะครับยังอยู่ในขั้นตอนของการเซตระบบและวางรูปแบบครับ อดใจรอกันอีกนิดนะครับ ถ้ามีข่าวสารดีๆเมื่อไหร่ เราจะมาอัปเดตให้ท่านฟังเลยครับ ถึงแม้ว่ายังไม่ได้เปิดรับแฟรนไชส์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีหน้าร้าน และอยากนำไอศกรีมมินิเมลนี่ไปขายนะครับ ก็สามารถติดต่อทางแบรนด์ได้นะครับ ทางแบรนด์มีจำหน่ายให้เหมือนกันนะครับ โดยที่มียอดขั้นต่ำอยู่ที่ สามร้อย ถ้วย บอกได้เลยว่าขายได้นี่กำไรงามๆทีเดียวละครับ และพิเศษสำหรับตัวแทนที่ขายดิบขายดีนะครับ ทางแบรนด์นะครับ อาจจะพิจารณาลงตู้ให้ฟรีในร้านค้าของท่านด้วยนะครับ โดยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้นะครับ ที่แบรนด์มินิเมลได้เลยนะครับ ตามรายละเอียดตามนี้นะครับ ครั้งหน้ารายการ Scanfranchise จะพาท่านไปดูธุรกิจไอเดียอะไรใหม่ๆ ที่ไหนอย่างไร อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Scanfranchise ขอตัวลาไปกินไอศกรีมเม็ดจิ๋วก่อนครับ บ๊ายบาย